ครับอันนี้เป็นรูปที่มีอยู่จริงที่เอามาแล้วก็มาทำเป็นล็อกเก็ตมาทำเป็น
เป็นภาพถ่าย
ภาพถ่าย
อะไรเล็กๆอย่างเงี้ย
เป็นภาพถ่ายมียันมีอะไรข้างหลังด้วย
มีจานไม่แน่ใจว่าอาจจะจานตั้งแต่สมัยอาจารย์สุวัสด์ด้วย
อ๋อแล้วอาจารย์ได้มายังไงอ่ะ
ก็ตอนนั้นที่ไปหาลูกสาวอาจารย์สุวัสด์เพราะว่าคือลูกสาวอาจารย์สุวัสด์จริงๆตอนนั้นคือรู้จักกันตอนที่แข่งแฟนพันธุ์แท้แกมาแข่งด้วย
อ๋อเหรอ
ก็เลยรู้จักตั้งแต่ตอนนั้น
โอ้โหดีจังเลยอ่ะดีจังเลยอ่ะมีโอกาสอยากลองไปดูเหมือนกันเนาะว่าเป็นยังไงต้นฉบับของแท้ แล้วองค์นี้ล่ะครับอาจารย์
อ๋อองค์นี้จะเป็นรูป พระมหากัสสปะเป็นรูปหลวงปู่โลกอุดรที่ผมทำไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อครับครับ
ก็คือมือข้างหลังก็คือมือของพระศรีอานที่รอพระมหากัสสปะมาเผาในมือท่านอะไรอย่างเงี้ย
ครับโอ
ผม้ก็เลยทำเป็นรูปลักษณ์นั้นออกมา
โอ้โหสวยงามนะเป็นมือพระศรีอานนะครับ ผู้วัตถุมงคลอาจารย์ทำนี่ก็แฝงไว้ด้วยหลักธรรมเหมือนกันเนาะ
ก็ส่วนใหญ่คือเราต้องการสื่อธรรมะมากกว่าแค่จะ เอาของขลังอะ
อ่า
มันไม่มีอะไรขลังเท่าธรรมะถ้าคุณดีอะมันทุกอย่างมันจะขลังเอง
ครับ ครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือในเพจอาจารย์นะให้คนได้ร่วมบุญแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปทำบุญ
ก็ทำบุญต่อบุญกันไป
ดีจังเลยอาจารย์ดีจังเลยโอ้สวยสวยอย่างนี้สวยเลยอ่ะ นะครับแล้วก็มีความหมายนะ